สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาดาม2พระบ้าน พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนกันได้เลยค่ะที่ 0933253888 0933253888 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการ มีบริการเก็บเงินปลายทางกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ทางช่องมาดาม2พระบ้านมาใน EP ที่ 725 ราคาเดียวกันเหมือนเดิมเลยนะคะ ราคาเดียวเหมือนเดิมเลย องค์ละ 600 บาท องค์ละ 600 บาทค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ น้องขออนุญาตแจ้งกติกาทางช่องของน้องก่อน สมมติว่าพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจที่จะปิดพระรายการที่ 6 นี้ รบกวนพี่ๆนะคะ แจ้งกับทางน้องได้เลยค่ะ ว่าสนใจปิดพระรายการที่ 6 นะคะ EP ที่ 725 รบกวนพี่ๆแจ้ง EP กับหมายเลของค์พระที่พี่ต้องการจะปิดให้กับน้องด้วยค่ะ เพื่อความสะดวกนะคะ และรวดเร็วในการจัดส่งจะได้ไม่มีการผิดพลาดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการกันเลยเนาะ วันนี้นะคะ ทางน้องมาด้วยกันทั้งหมด 28 รายการนะคะ มาด้วยกันทั้งหมด 28 รายการนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกกันนะคะ รายการแรก รายการที่ 1 กันเลย พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันนะคะ รายการแรกรายการที่ 1 นี้ค่ะ เป็นพระกิ่งนะคะ องค์นี้ เป็นพระกิ่งปวเรศเนื้อโลหะสีทองมีน้ำหนักค่ะ เนี่ยนะคะ พระกิ่งปวเรศนะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองมีน้ำหนักสวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ทองสุกทองสว่างนะคะ ทองสวยๆแบบนี้นะคะ สภาพดีสภาพสวย เนี่ยนะคะ มีคราบแก่ทองให้เห็นชัดเจนเลยค่ะ ทั่วทั้งองค์ สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการนี้รายการที่ 1 ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรด้านหน้าหรูหราเลย 600 บาทนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2 รายการที่ 2 นี้นะคะ เป็นเขี้ยวแกะเสือนะคะ ด้านล่างเป็นประหลัดขิกแบบนี้ เนี่ยนะคะ ด้านบนเป็นเสือด้านล่างเป็นประหลัดขิกนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สภาพดีสภาพสวย นะคะ สวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้รายการนี้นะคะรายการที่2 600 บาทรายการต่อไปค่ะรายการที่3รายการที่3นี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงแม่ชีบุญเรือนไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะพระเนื้อผงแม่ชีบุญเรือนนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อสวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะสวยเดิมสภาพดินพระเนื้อผงแม่ชีบุญเรือนนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับ พร้อมนำไปขึ้นคอได้รายการที่3นี้600 บาท600 บาทค่ะรายการที่3รายการต่อไปค่ะรายการที่4นะคะ รายการที่4นี้ค่ะเป็นพระหูยานเนื้อโลหะสีทอง องค์นี้นะคะจะเป็นพระหูยานเนื้อโลหะสีทองสภาพดี สภาพดีสภาพสวย นะคะ พระหูยานเนื้อโลหะสีทองนะคะ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังสวยๆเดิมๆเลยนะคะ มีคราบแก่ทองให้เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ สวยเดิมสภาพดีรายการที่4นี้600 บาทรายการต่อไปนะคะรายการที่5แล้ว รายการที่5นี้นะคะเป็นเขี้ยวแกะเสือติดปลายเขี้ยวยาวๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะ เขี้ยวแกะเสือนะคะจะติดปลายเขี้ยวยาวๆแบบนี้เลยสภาพดีสภาพสวยมีรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะทั่วทั้งองค์ สวยเดิมสภาพดี นะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองลงยาสีด้านหน้าทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยรายการที่5ค่ะ600 บาท600 บาทนะคะรายการที่5รายการต่อไปค่ะรายการที่6นะคะ รายการที่6นี้ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะมาพร้อมกล่องเก่าๆกล่องเดิมๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวย นะคะ กล่องเก่าๆกล่องเดิมๆสภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลย นะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ตัวด้านในนะคะก็จะเป็นเนื้อโลหะสีเงินหน้ากากทอง เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะสีเงินหน้ากากทอง เหรียญปี 2466 ค่ะ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลย นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะ เดิมๆเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 6 600 บาท 600 บาทนะคะ รายการที่ 6 เหรียญหลวงปู่ศุขค่ะ 600 บาท รายการที่ 6 นะคะ มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 7 รายการที่ 7 ค่ะ เป็นพระสมเด็จจิตรลดานะคะ มาพร้อมกล่องกำมะหยี่เก่าๆ เนี่ยนะ พระสมเด็จจิตรลดานะคะ มาพร้อมกล่องกำมะหยี่เก่าๆแบบนี้เลย เดี๋ยวน้องให้ดูตัวกล่องนะ กำมะหยี่เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพยังดีอยู่นะคะ ด้านในเป็นองค์พระสมเด็จแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกล่องเก่าๆกล่องเดิมๆเลยนะคะ ตัวองค์พระสมเด็จจิตรลดาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยเดิมสภาพดี นะคะ ด้านหลังปิดทองมาแบบนี้ค่ะ สวยๆนะคะ รายการนี้รายการที่ 7 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 แล้วนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผง ไม่ทราบกุค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงไม่ทราบกุนะคะคราบรารักดำก็จะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย นะคะ มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบเงินหลังตันค่ะ มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบเงินหลังตันแบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเขียนคำว่าบุญนาคแบบนี้ค่ะ สวยเดิมนะคะ เปิดด้านหน้ามาอย่างเดียว เม็ดแร่มวลสารนี่คือชัดเจนเลย รายการนี้นะคะ รายการที่ 8 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 9 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 นี้ค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะ องค์นี้นะจะเป็นพระปิดตาเนื้อผงลงรักเก่าๆแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ ฝังตะกรุดทองด้านหน้า สภาพดีค่ะ สภาพสวย เนี่ยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ พระปิดตาเนื้อผงนะคะ ลงรักฝังตะกรุดทองด้านหน้าสภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลย นะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 9 600 บาท 600 บาทนะคะ รายการที่ 9 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 10 รายการที่ 10 นี้นะคะ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมาเนื้อโลหะสีทองพิมพ์ฐานสูง องค์นี้นะคะจะเป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะคะ เนื้อโลหะสีทองเป็นพิมพ์ฐานสูงค่ะสวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีดูดีแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 10 600 บาท เนี่ยนะคะ600 บาทค่ะรายการที่ 10 นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ 11 นะ รายการที่ 11 ค่ะรายการ11นะคะ เป็นพระกิ่งปวเลศเนื้อโลหะสีเงิน องค์นี้นะคะจะเป็นพระกิ่งปวเลศเนื้อโลหะสีเงินค่ะ สภาพดี สภาพสวยแบบนี้เลย มีรอยจานยันชัดเจนนะคะ ทั่วทั้งองค์ จะเห็นรอยจานยันชัดเจนสวยๆทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ ใต้ฐานนะคะ ก็จะเห็นรอยจานยันแล้วก็เห็นโค้ดมีโค้ดแบบนี้ มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง รายการนี้ค่ะ รายการที่ 11 600 บาท เนี่ยนะคะ พระกิ่งปวเลศนะคะ มีรอยจานยันที่ตัวองค์พระทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวย 600 บาทนะคะ รายการที่ 11 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 12 รายการที่ 12 นี้นะคะ เป็นเหรียญพระเป็นเหรียญไม่ทราบที่ค่ะ เนื้อโลหะสีทองสีสวยมีโค้ดด้านหน้า เนี่ยนะคะ เหรียญไม่ทราบที่นะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองสีสวยมีโค้ดด้านหน้าค่ะ สภาพดี สภาพสวยแบบนี้เลย ทองสุกทองสว่างนะคะ ด้านหลังก็จะเขียนปี 2408 เนี่ยนะคะ ด้านหลังก็จะเขียนปี 2408 สวยๆแบบนี้เลย เป็นเหรียญเนื้อโลหะสีทอง มีโค้ด มีครุฑนะคะ มีน้ำหนักแบบนี้เลย รายการนี้ค่ะ รายการที่ 12 600 บาท 600 บาทค่ะ รายการที่ 12 รายการต่อไปค่ะรายการที่13รายการที่13นี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนื้อผงใบลานค่ะสภาพดีสภาพสวย เนี่ยนะพระปิดตาเนื้อผงใบลานนะคะสภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันหลวงปู่โต๊ะนะคะสวยๆเดิมๆ เนื้อผงใบลานแห้งๆเก่าๆค่ะสภาพดี เนี่ยนะคะรายการนี้ รายการที่13 600 บาท600 บาทนะคะรายการที่13รายการต่อไปค่ะรายการที่14รายการที่14แล้วนะคะ รายการที่14นี้นะคะเป็นเหรียญ25ศตวรรษเนื้อโลหะสีเงินหน้ากากทอง เป็นเหรียญแบบ เหมือนเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะขอโทษทีเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองค่ะมีโค้ดด้านหน้าไม่ทราบรุ่นนะคะไม่ทราบปีสร้าง สวยเดิมสภาพดีดูดีแบบนี้เลยหลังยันสวยนะคะเหรียญคมเหรียญสวยค่ะรายการนี้ เนี่ยนะเหรียญ25ศตวรรษนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทอง รายการนี้ค่ะรายการที่14 600 บาท600 บาทนะคะรายการที่14รายการต่อไปค่ะรายการที่15รายการที่15นี้นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดเงินเก่าๆแห้งๆค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดเงินนะคะเก่าๆแห้งๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ คราบกุคราบเก่านี่คือจะชัดเจนเลยค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง สวยๆเดิมๆนะคะด้านหลังยันแบบนี้ เนี่ยนะหลังยันแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ คราบกุคราบเก่านี่คือจะชัดเจนเลยรายการนี้นะคะรายการที่15 600 บาท 600 บาทนะคะ รายการที่15รายการต่อไปค่ะ รายการที่16นะคะ รายการที่16แล้วนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินเนื้อโลหะสีทองมีน้ำหนัก สภาพดีสภาพสวยเลยนะคะ สภาพดีสภาพสวยดูดีแบบนี้เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญขวัญถุงเนื้อโลหะสีทอง เหรียญคม เหรียญสวยขอบข้างดูดีแบบนี้ รายการที่16รายการที่16นี้ค่ะ600 บาท600 บาทนะคะ รายการที่16รายการต่อไปค่ะ รายการที่17นะคะ รายการที่17นี้ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อโลหะสีทองมีน้ำหนักแบบนี้ สภาพดีสภาพสวย ทองสุกทองสว่างเลยนะคะ สภาพดีสภาพสวยค่ะ นี่นะคะ สวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลย ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐานไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รายการนี้รายการที่17 600 บาท600 บาทค่ะ รายการที่17รายการต่อไปค่ะ รายการที่18นะคะ รายการที่18นี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันปี2469ค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันปี2469เนื้อโลหะสีทองนะคะ สภาพดีสภาพสวย สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้ค่ะ เส้นเหรียญสีสวย สภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันปี2469เหรียญเนื้อโลหะสีทอง สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ ทองสุกทองสว่าง สภาพดี นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่18 600 บาท600 บาทนะคะ รายการที่18 รายการต่อไปค่ะรายการที่19รายการที่19นี้นะคะ เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชเนื้อโลหะสีทองมีโค้ดด้านหน้า เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะเป็นเหรียญเนื้อโลหะสีทองสวยๆมีโค้ดด้านหน้าค่ะ สภาพดีสภาพสวย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นยันนะคะเขียนปี2518เหรียญเนื้อโลหะสีทองเหรียญคมเหรียญสวยสภาพดีแบบนี้เลย นี่นะคะขอบข้าง สวยๆเดิมๆเลยค่ะสภาพดี สภาพสวย นะคะ รายการนี้นะคะรายการที่19 600 บาท600 บาทค่ะรายการที่19รายการต่อไปนะคะรายการที่20รายการที่20นี้ค่ะเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนัก เนี่ยนะคะพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะสวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลย สวยๆเดิมๆสภาพดีดูดีแบบนี้นะคะสภาพสวย เนื้อแห้งๆเก่าๆนะคะเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ค่ะหลังยันสวย เนี่ยนะคะใต้ฐานนะคะจะเป็นแบบนี้ เนื้อแห้งๆผิวแห้งๆค่ะ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่20 600 บาท600 บาทนะคะรายการที่20รายการต่อไปค่ะรายการที่21นะคะรายการที่21แล้ว เป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยเนื้อผงน้ำมันค่ะ เนี่ยนะ สมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะเป็นเนื้อผงน้ำมันแห้งๆเก่าๆสภาพดีใบหน้าท่านยังเห็นชัดเจนเส้นรัศมีสวยๆนะคะ เนื้อแห้งๆเก่าๆด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง องค์นี้นะคะจะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ เนี่ยนะองค์นี้นะคะจะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้กันน้ำได้ค่ะรายการนี้รายการที่21 600 บาท600 บาทนะคะรายการที่21รายการต่อไปค่ะรายการที่22 รายการที่ 22 นี้นะคะ เป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ องค์นี้นะคะ จะเป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ แห้งๆเก่าๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อผงกระเบื้องเคลือบนะคะ แห้งๆเก่าๆมาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบเก่าๆโบราณแบบนี้เลยค่ะ เปิดหน้าเปิดหลัง รายการนี้นะคะ รายการที่ 22 600 บาท 600 บาทค่ะ รายการที่ 22 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 23 รายการที่ 23 นี้นะคะ เป็นพระรอดเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ พระรอดเนื้อดินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อดินแห้งๆ เนื้อดินเก่าๆ สภาพดีดูดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีค่ะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยเดิม เนื้อดินแห้งๆไม่ทราบกุนะคะ เนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรหรูหราด้านหน้าแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่ 23 600 บาท 600 บาทค่ะ รายการที่ 23 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 24 รายการที่ 24 นี้ค่ะ เป็นพระกิ่งปาวเลศนะคะ เนื้อโลหะสีทองลงยาสี องค์นี้นะคะ จะเป็นพระกิ่งปาวเลศนะคะ เนื้อโลหะสีทองสีสวยลงยาสีแบบนี้เลยค่ะ ทองสุกทองสว่างสีสวยเลยนะคะ สภาพดี ด้านหลังก็จะมีโค้ดให้เห็นชัดเจนเลย เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะมีโค้ดให้เห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวย ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงใต้ฐาน เนี่ยนะ มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง รายการนี้รายการที่ 24 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 25 รายการที่ 25 นี้นะคะ เป็นพระมเหสวนเนื้อโลหะสีทองค่ะ เนี่ยนะคะ พระมเหสวนนะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองสวยๆเดิมๆ สภาพดีแบบนี้เลย ทองสุกทองสว่างมีคราบแก่ทองให้เห็นชัดเจนเลยค่ะทั่วทั้งองค์นะคะ ก็จะเห็นคราบแก่ทองให้เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย พระมเหสวนองค์นี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองเสียนสวนกันค่ะ เสียนเข้าสวนกันแบบนี้เนี่ยนะ ไม่ทราบรุ่นนะคะ ไม่ทราบกุ รายการนี้รายการที่ 25 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 นี้เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนัก เนี่ยนะ พระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ สภาพดีสภาพสวย มีคราบกุคราบเก่าให้เห็นชัดเจนเลยค่ะทั่วทั้งองค์ สภาพดีดูดีแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ หลังยัน หลังยันเดิมๆสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรด้านหน้าแบบนี้ รายการที่ 26 ค่ะ 600 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 27 แล้ว รายการที่ 27 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อ รวยค่ะ เหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ เหรียญคมเหรียญสวยอยู่นะคะ สภาพเก็บดีมากๆ ใบหน้าท่านยังเห็นชัดเจน หัวไหล่กลมๆ แขนล่ำๆแบบนี้เลย นิ้วมือของเขานะคะ เป็นเส้นๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้ สวยเดิมสภาพดีดูดีแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรด้านหน้าหรูหราเลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 28 600 บาท ขอโทษทีค่ะ รายการที่ 27 นะคะ 600 บาท 600 บาทค่ะ รายการที่ 27 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 28 รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ องค์นี้นะคะ จะเป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ สภาพดีแบบนี้ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆ เม็ดแร่มวลสารนี่คือจะชัดเจนเลยนะคะ เม็ดแร่มวลสารสวยๆเดิมๆ สภาพดีแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เนื้อผงแห้งๆเก่าๆ มีคราบลาลักดำให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรด้านหน้าหรูหรา รายการนี้นะคะ รายการที่ 28 600 บาท 600 บาทค่ะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว 600 บาท จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนกันได้เลยค่ะ ที่ 093-325-3888 093-325 นะคะ 3888 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางกันด้วยนะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ